พี่ต๊อดสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้ะ
โอ้ พอดี FC ให้มาอัปเดตคอกใหม่ให้สักหน่อยครับพี่ ไม่ได้มานาน ตั้งแต่ย้ายคอกยังไม่เคยมาสักที
จ้ะ ก็ย้ายมาอยู่หม่องใหม่จ้ะ
ครับ
เพราะว่าป้าว่าอยู่พุ่นมันทรงอดอยากเนาะ
อันนี้มาเชิงแปลกตานะครับเนาะ
จ้ะ ทรงสีอ้วนๆ ขึ้นได้ ครับ เติบอยู่
ไอ้คนถ่ายก็ไม่สบายก็เพิ่งหายแต่ยังไม่ทันหายดี <laughs> ป่วยเป็นเดือน พี่น้องบางคนก็ทักถามครับ ไม่ไปถ่ายไม่มีคลิปเลย มีแต่คลิปเก่าๆ ว่างั้นครับ
มันก็มาเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ครับ มันมาไม่ได้ จ้ะ โอ้ หยุดงานเป็น 2 อาทิตย์ครับ ลางานเป็น 2 อาทิตย์เลย มันคือแปลกตาหลายได้ครับนี่ แต่วันนี้คือฝนมันตกเนาะครับ คอกมันแฉะ
จ้า
ครับ คอกมันแฉะ
มันแฉะ มื้อนี้ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ ก็บ่ค่อยได้
ตรงไหนพอขึ้นปีนได้สักหน่อย อันนี้พอได้ไหมครับ
บ่หักดอกเด้
เอ้า พอให้พี่น้องดูจักหน่อย เผื่อมีพี่น้องที่ฝากงัวอยู่เนาะ จะได้เห็น
แม่น
ครับ มันพอ 200 ไหม คือดูคือหนาแท้ครับ หลายแท้
บ่ถึง
ไม่ถึงนี่ครับ
จ้า งัว 100 กว่าตัว
อ๋อ ดูคืออย่างหลายเนาะครับเนาะ อยู่ที่เดิมนี่คือนับตัวอ้วนได้นะครับเนาะ อยู่ตรงนี้นับตัวผอมได้
แม่น คันอยู่หม่องเก่านั่นนับตัวอ้วนมันจะง่ายกว่า
ครับ
แต่ว่าคันมาอยู่นี่นับตัวผอมง่ายกว่า
โอ้ มันใสนะครับเนาะแถว
จ้ะ มันที่เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละ ที่มันบ่ทันอ้วนทอหมู่
ครับ พื้นที่เลี้ยงนี่ประมาณกี่ไร่ครับทั้งหมดนี่ครับตอนนี้
โอ้ย ตอนนี้มันปล่อยไปได้ทั่วทีปเนาะ เนี่ยเขาไปไถนา
อ๋อ
จ้ะ ปล่อยไปไถข้างใดก็ได้
คือหญ้ามันหลายกว่าเดิม
จ้ะ แล้วมันก็กว้างนำแล้ว จะเฮาไม่เจ้าจะมันจะอยากไป
ครับ แล้วพี่ต๊อดเอาอะไรให้กินนะครับ ที่บอกผมข้างก่อนนะครับ ยาผงนี่ครับ เทพบุตร ไอ้ประบุตรโปพัดนี่ครับ
แม่น
เป็น อ๋อ
แม่น แม่น อันป้าใส่น้ำให้มันกิน
เป็นคล้ายๆ พรีมิกซ์เรา
แม่น สองมื้อ สามมื้อก็เอาใส่เทื่อนึง
ครับ
จ้ะ
แต่สังเกตดูก็คืองัวมันใสขึ้นนี่ครับ
จ้ะ อันนี้มันเปียกฝนเนี่ย กอมที่เบิ่งบ่นั่นน่ะ
ครับ
จ้ะ ถ้ามันบ่เปียกฝนก็เบิ่งขาวดีอยู่
อ๋อ
เรื่องคอกมันก็แฉะน้ำฝนตก
ครับ คอกถึงแฉะนะครับเนาะ อันนี้ก็คือมีงัวใหม่ งัวน้อยออกใหม่หลายตัวนะครับเนาะ
จ้ะ ช่วงนี้ ออก 10 กว่าตัวละ
ครับ
ว่า 18 ตัวแล้วบ่
โอ้ เกือบ 20 แล้วนี่ครับ 18 แล้ว
จ้ะ
อ๋อ
ตั้งแต่มันออกแต่มาอยู่คอกใหม่เนี่ย
ครับ มีวิธีการดูแลยังไงนะครับ งัวน้อยออกใหม่นี่ครับ งัวหลายๆ แบบนี้ครับ
มันก็จังงัวป้ามันก็บ่ได้ยากเด้เนาะ คันมันออกลูกป้าก็เอาลูกไว้บ้าน แม่มันก็ปล่อยไปนำฝูง
เอ้านี่ครับ ขังไว้นี่ครับ
จ้ะ เอาไปขังไว้พุ่นในบ้านพุ่น
อ๋อ เองก็ขังไว้
จ้ะ
เวลากลับมาก็คือมากินนม
แม่น กลับมาก็ไปปล่อยลูกมาให้มัน
เอ้า มันจำได้นี่ครับ
จำได้
อ๋อ วันหนึ่งก็คือสองที กินนม เช้าเย็นนี่ครับ กลางคืนก็กินหมดคืน
บ่จ้ะ กลางคืนก็อยู่กับแม่มันที่ละ
ครับ
จ้ะ มันที่บ่ได้อยู่กับแม่มันจะยามมื้อเว็น
อ๋อ ครับ
จ้ะ เพราะว่าแม่มันปล่อยไปเลี้ยง แต่ว่านี่มันไปได้แล้วจ้ะ
ครับ
ปล่อยไปเลี้ยงแล้ว
ของพี่ต๊อดนี่อย่างถ้ามี FC ที่ฝากอยู่นี่ดูแลให้แบบไหนบ้างครับ
ก็เลี้ยงคือจังเลี้ยงงัวเจ้าของนี่แหละจ้ะ
คือกันเลย
แม่นบ่มีการสองมาตรฐานจ้ะ
ครับ
เลี้ยงเสมอภาคกันเบิดมันเจ็บมันป่วยกะโทรบอกเจ้าของเพิ่น ว่าตอนนี้มันไข้มันป่วย
ครับ
กะ ที่เฮ็ดจังใดที่ให้ฉีดยาหรือให้น้ำหมอก็จะโทรปรึกษากันจ้ะ
อ๋อเราปรึกษาอัปเดตกันก่อน
จ้ะ แม่นต้อง
ถ่ายรูปให้ดู
ใช่ต้องคุยกันก่อนจ้ะ
ครับ
บางคนเพิ่นว่าอันป้าว่าซั่นเอาผสมเทียมให้แน่ได้บ่ได้จ้ะถ้ามันที่เอาผสมเทียมป้าก็จับตัวผู้ไว้บ้าน
อ๋อเราจับซัดให้ผสมเทียมให้พร้อม
จ้ะ จ้ะลามตัวผู้ไว้กับหมอเพิ่นมาป้าก็จับให้
ครับ อ๋ออยากได้ลูกตัวไหนก็บอกเลย
จ้าถ้าบ่เอาตัวผู้ทับ
ครับเราโทรตามหมอให้
ได้
อ๋อ
เพราะว่าลูกฮักเขาเป็นหมอน่ะ
ครับ
จ้ะเขานำมาผสมว่าจาก20 กว่าตัวไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้เป็น20แล้วนี่ครับ
แม่นที่เขาเที่ยวมาผสมน่ะ
อ๋อผสมเทียมให้พร้อมจับซัดผสมเทียมให้ด้วย
แม่นจ้ะแล้วก็บ่ได้คิดค่าอย่างเพิ่มเติม
เท่าเดิม
จ้ะก็อยู่ในค่าเลี้ยงนั่นแหละ
โอ้มันคุ้มไหมครับพี่
ถามว่าคุ้มบ่มันก็บ่คุ้มดอกเพราะว่า แต่ว่าก็ป้าก็เลี้ยงงัวป้าอยู่เนาะ
อ๋อเราถือว่าอาศัยว่าเราเลี้ยงของเราครับ
แม่น จ้ะป้าก็เลี้ยงงัวป้าคันลังเทียจังตัวนี้ก็ผสมเทียมจ้ะเนี่ย
ตัวทางไหนครับตัวข้างหน้านี่นี่ครับ
นี่ ตัวนี้
อ๋อตัวข้างหน้านี่
จ้ะนี่
ครับ
จ้ะ
โอ้มันดูคือใสๆไม่ใช่มันติดเราหรือครับนี่
เอามัน
กี่เดือนนะครับผสมกี่เดือนเอาเลยรอบแล้ว
เลยรอบแล้วมันเลยรอบแล้ว
สองรอบ
จ้ะอันนี้งัวแม่สาวเนี่ยมันเพิ่งเป็นสัตว์
ครับ
ได้สองรอบ
อ๋อสองรอบ
จะมีหลายตัวอยู่ที่ผสมเทียมอ่ะ
ครับ
ก็ ผสมให้แต่ว่าค่าหมอต้องจ่ายเองนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับป้าเนาะ
<laughs> ค่าหมอจ่ายเองเนาะ
จ่ายเอง
ครับ
จ้าค่าหมอจ่ายเองจ้า
เลือกพ่อพันธุ์เอาเนาะอยากได้ตัวไหนก็สั่งไว้จะได้โทรถามหมอนะครับเนาะ
จ้าว่าหมอเขามีพันธุ์อันใดแน่
ครับ แล้วอย่างของพี่ต๊อดนี่คือ เราสามารถฉีดยาได้เนาะ
จ้า
ฉีดยา
ฉีดยาได้ยัดมดลูกได้ครับมดลูกมันออกป้าขยัด
ทำคลอดได้
จ้ะ
ก็ถือว่าช่วยพี่น้องที่ฝาก ประหยัด เงินนะครับเนาะ
คือ พอป้าเลี้ยงมันแล้วก็คือทุกอย่างป้าก็รับผิดชอบให้หมดเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเจ็บมันไข้ป้าจะต้องโทรบอกก่อน
ครับ
ว่าต้องปรึกษาก่อนว่าจะให้ทำยังไง
ครับผม
ว่าจะให้ป้าฉีดยาให้มันหรือจะโทรตามหมอ
อ๋อ
จ้ะอันนี้อันตรงนี้เขาต้องปรึกษากันแต่ว่าถ้ามดลูกทะลักหรืออะไรนี่ ก็คงยังไม่ต้องรอหมอเนาะ
ทำเอง
ตื่นมาป้าเห็นป้าก็ล้างแล้วก็ยัดเข้าคืนไว้ก่อนเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงว่าจะยิบหรือจะยังไง ถ้าอีตัวใดมันใกล้จะออกลูกป้าก็จะบ่ให้ยิบ ก็ดันเอาจ้ะ
อ๋อเราดันเอา
ดันเอายามมื้อเช้าถ้ามันออกเขาก็จับยัดใส่เข้าไป
เอ๊ะไอเรื่องของมดลูกนี่ถ้าบางตัวมันเคยออกแล้วเรายัดเข่ามันเจาะอีกไหมครับ
มันก็แล้วแต่โตบางโตมันออกก่อนที่มันจะออกลูก
ครับ
แต่ว่าพอลูกออกแล้วมันก็บ่ออก
อ๋อ
จ้ะมันก็หายไปเลย
แล้วแต่ตัว
แมนเป็นตัวโต
แล้วอย่างท้องหนาล่ะครับท้องใหม่เหรอ
บางตัวก็บ่เป็นอีก
อ๋อบางตัวก็ไม่เป็น
จ้ะ อันนี้ที่ว่ามันบ่เป็นอีกเนี่ยคือว่า อาการที่มดลูกทะลักเนี่ยมันจะขาดแร่ธาตุบางตัว
ครับ
ทำให้ทะลัก
อ๋อ
แต่ว่าจังว่าป้านี่น้อยตัวดอกที่เป็นนะเพราะว่าป้าก็ให้มันกินอันยาผสมน้ำเนาะเขาเอิ้นเทพบุตรโปรพาสไหมถ้าป้าจำไม่ผิดเด้อ
ใช่ครับ
แล้วก็ป้าจะให้มันเลียก้อนเกลือแร่จ้ะ
เกลือแร่
แมน
โอ้ก็ช่วยได้เยอะ
แต่ว่านี่มันยังเลียไม่ได้ดอกฝนมันตก
ฝนมาตก
จ้ะ
ครับ
ถ้ามันฝนมาตกป้าก็จะเอามัดให้มันเลีย
อ๋อ
อันนี้ก็ซื้อเมื่อนั้นลูกซ้ายลูกฮักเขามายามเขาซื้อมาไว้ให้2 กองมั้งอยู่ในบ้าน
อ๋อเตรียมไว้
จ้ะบ่ทันได้มัดเพราะว่าถ้ามัดมันเปียกฝนก็เปื่อยเนาะ
ครับ
จ้ะเอาไว้ที่รอให้อากาศดีๆก็จะมัดให้มันกิน
มันโดนฝน ถ้าอย่างของใครอยากที่ฝากพี่ต๊อดอยู่ที่อยากบำรุงก็ซื้อยามาให้พี่ต๊อดช่วยทำให้ได้
จ้าฉีดได้
ฉีดยาบำรุง
จ้าแต่ว่าเขามีข้อแม้ต้องซื้อยามาเองเนาะไม่เกี่ยวกับป้าเนาะ
<laughs> เอาตอนนั้นคือที่ฝากผมซื้อแล้วเอาตังค์เจ้าของซื้อฉีดยาให้เหรอติดต่อเจ้าของไม่ได้
อุ้ยก่อนนั้นเจ้าของเขาติดต่อไม่ได้เนาะ
สงสารมันนี่พี่เรื่องของเรื่อง
จ้าเจ้าของเขาติดต่อไม่ได้ไอ้ป้าเขากลัวมันตายเนาะเราเลี้ยงมันเราก็สงสารมันเนาะ
กลัวมันตาย เออยากนะครับเนาะ
เอาคิดสภาพสิอย่างเราเนี่ยเราเป็นไข้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเดินไปตามเขาหญ้าก็ไม่ได้กินเนี่ยมันก็จะหมดแรงตายเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวมันจะตายคาโคกนะครับเนาะ
ใช่ก็สงสารมันก็เอาทุนป้าเนี่ยจะซื้อ
ซื้อให้เองด้วยฉีด
ซื้อเองฉีดเอง
โอ้แต่ตัวนั้นหลายเข็มนะครับเนาะ
จ้าอีตัวนึงมันป่วยหนักแต่ตัวนั้นนะ
ครับมันป่วยนัก
จ้าโอ้ป้ากล้าว่าคันบุอยู่กับป้ามันต้องตาย
ตายแท้ครับผมว่า
จ้าอันนี้มันดีแต่มันอยู่กับป้าเนาะ
ใช่อยู่แต่คนอื่นตายแท้ผมว่าดูสภาพมัน
คิดว่าป้าฉีดยาอีตัวนั้นซื้อยามาฉีดน่าจะหมดสัก1,000 กว่าบาทไม่น่าขาด
พันกว่าเนาะ
พันไอ้
จ้ะ ไม่น่าขาดหรอกเนาะ
บำรุงกับ2 ขวด
ไอยา
อ๋อ
บำรุงยาบำรุงไอ้วิตามินบีรวมอะเนาะ
2 ขวด
ครับ
ก็2 ขวด
และสเต็ปอีก 2 ขวด
แล้วก็เพนสเตปอีก2 ขวด
อ๋อ
แล้วก็ยาพยาธิ
พยาธิไม่เลือด
พยาธิไม่เลือกอีก
เม็ดเลือดอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
จ้ะป้าคิดว่าบ่น่าขาดดอก1,000
โอ้
กว่าบาท
พันกว่าครับพันกว่า
จ้ะ ขาดทุนค่าเลี้ยงไปแล้วจ้ะ
<laughs> ครับคุณครับเลย
เพราะเลี้ยงวัวตัวนั้นได้ 3,000 เนาะ
อ๋อ
จ้ะป้าซื้อยาเบิดสัก1,000 กว่า
พันกว่าถ้าไม่ทำก็สงสาร
จ้ะคันบ่ทำก็รีโตนมันเลี้ยงมันเนาะแม่นย่านมันตาย
เดี๋ยวมันจะตายนะครับเนาะ ปัญหาในการเลี้ยงวัวเยอะๆเนี่ยมันมีหลอยออกไปออกลูกไปแอบออกลูกไหมครับ
มีคือกันจ้ะ
อ๋อมีคือกัน
แม่นอีโตนี่ตัวที่มันออกคู่กับตัวนี้เมื่อนั้นมันไปลอยออกอยู่อัน
เดี๋ยวผมดูก่อน
ข้างห้วยแต่ว่ามันเป็นตัวนี้นะอีกตัวนึง
มีอีกตัวหนึ่ง
ครับ
จ้ะแต่ว่ามันออกมือเดียวกันเนี่ย
โอ้วัวมันหลายนะครับเนาะมันไปหลอยออกนี่มันเอาลูกไหมครับหรือว่ามันตามฝูง
จะ เอาจ้ะ
โอ้เอา
มันก็หายไปเลยหายออกจากฝูงไป
อ๋อเองก็ต้องสังเกต
เอ้า งัวตัวนั้นบ่เห็นเด้นี่วะก็ไปตามหา
ครับ
ก็ไปเห็นมันออกลูกถึงคูห้วย
ครับ
ก็เอาลูกมาบ้านเมียมันก็มาพร้อมฝูง
โอ้ผมดูแล้วก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับเนาะ
จ้ะพอเอามาถึงบ้านก็เอาลูกมาปล่อยให้มัน
ครับ
มันก็ให้กินนมธรรมดาเพราะว่ามันเป็นงัวเมียใหม่กับงัวเมียเก่า
เพราะว่าของผมนี่มีแต่ของเจ้าของนี่ก็ยังทรมานเลยผมดู <laughs> เหนื่อยนะครับตอนวัวออกลูกจะออกลูกเนี่ย
จะมัน แมนแล้วถ้าเฮาบ่มีคนซอยก็แฮงยาก
ครับ
บางตัวมันนมใหญ่นมหยังมันต้องได้จับกินเนาะ
ต้องรีดครับ
แมน ถ้างัวมันคุ้นๆมันให้เฮาจับก็บ่ยากปานใดแต่บางตัวมันทั้งโซนทั้งถีบเนี่ยก็โอ้ย
โอ้ยบางตัวครอบแทบแตกนะครับเนาะ
ต้องลากคอเข่าสอง
ครับ
จะมันก็ที่ทรงยากน้อยนึง นั่นด้วยก็ฝากถึง FC ผู้ที่เอางัวมาฝากหน่อยเนาะก็บ่แม่นเว้าแต่เรื่องป้าเด้อบ่แม่นแต่ก็ฝากผู้ใดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าลางเที่ยก็เห็นใจผู้เลี้ยงเพิ่นแน่เพิ่นโทรมาหาก็พยายามรับสายเพิ่นแน่เนาะ
ครับ
ลางเที่ยเพิ่นมีธุระธุลังที่เว้าที่จ๋าที่ปรึกษาหารือ
เร่งด่วนเนาะ
จ้ะมันก็บ่ได้เว้ากันเนาะ
ครับ
คันงัวตายก็ที่ว่าบ่ดูแล ไม่ในบางครั้งมันก็ไม่ใช่เนาะ
อืม ครับ
จ้ะ นั่นแหละป้าฝากตรงนี้น้อยนึง
บางทีคนเรียกอะโทรหาแล้วก็บ่รับโทรศัพท์
แล้วไม่รู้ว่าเราจะปรึกษาใคร
อ๋อ เราก็บางทีตัดสินใจไม่ถูก
เพราะว่าเราตัดสินใจเราก็ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ของของเราเนาะ
ครับ
จ้ะก็อยากให้เจ้าของเพิ่นมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อ๋อให้เจ้าของตัดสินใจ
ห้าม จ้ะบ่ว่ามันสิเป็นหรือมันสิตายก็อยากให้ฮู้เห็นนำกันจ้ะ
สั่งกันไว้นะครับเนาะ
แมนอันนี้ฝากไปถึงผู้ที่เอางัวไปให้เพิ่นเลี้ยง
มีตายเดิมไหมครับพี่ต๊อดครับ
มันก็ยอมมีกันจ้ะ
มีแต่น้อยส่วนน้อย
จ้ะมันหักมีส่วนหน่อย
อ๋อ
มันธรรมดาธรรมชาติเนาะสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้
ครับ
มันก็เกิดแก่เจ็บตาย
แต่เราดูแลเต็มที่
จ้ะ
นั่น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 ไอตัวนั่น
โอ้นั่น
ที่ไปรี่ออก
ตัวนั้นทิ่มไปลากออกนั่น
โอ้ไปลักออกนี่ครับ
นั่น
แม่นน่ะ
อ๋อวิ่งแล้ว
อยู่กับแม่มันนั่น
ครับ
จ้ะตัวนั้นแหละไปลากออกได้น้ำหากันมือนั่น
อ๋อเราต้องสังเกต
จ้ะเพราะว่าเขาเลี้ยงทุกมือเนี่ย
โอ้มันก็มีต้องวอนอ้วนครับเนาะ ครับ
ตัวใดมันหายไปเขาเหลียวเบิ่งเขาก็หู้
ครับ
อีตัวนั้นเอาตัวนั้นบ่เห็นสนุก
ตัวนี้ละไปลอยออกอ่ะ
อ๋อมันลอยออก โอ้แต่อย่างมันไปออกกลางโคกพี่ต้องไปเอารถไปใส่มันจับมานี่นี่ครับ
จ้ะ เอารถไปใส่ลูกมันมา
โอ้มันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับเนาะ
จ้ะเมมันก็มากับฝูงแต่ว่าใครเนี่ยตัวนี้มันบ่โสนคนจ้ะ
ครับ อ๋อ
จ้ะมันเชื่องมันบ่เห็นอย่างเขาดอก
โอ้งัวน้อยหลายนะครับเนาะชุดเด็ก
มันเกือบ20ตัวเลยที่มันออกนะ
ครับงัวน้อยหลาย
จ้ะแต่ว่ามือนี้มันพาเบิ่งทั่วๆบ่ได้แล้วมันเข่าบ่ได้เนาะ
มันเข้าไม่ได้เนาะต้องขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ
จ้ะมันแฉะ
ครับ
กับเบิ่งภาพรวมๆไปก่อนจ้ะ
อย่างของพี่ต้นที่พี่น้องฝากบางคนที่เขาให้ผสมเทียมให้นี่เขาใส่อะไรพี่ brahman ไหมครับ
จ้ะตัวใหญ่เขาใส่สายประมาณ
บามัน
จะพวกอะไร ปากกัดอื่นซื้อมันบ่ถือ
มันหลายตัวนะครับเนาะ
แมน
เมื่อกี้ก็ ไอ้พวก166อ่ะ
คันเวลาเจ้าของเพิ่นมาเฮาก็จะได้ให้ใบที่หมอใบผสมเทียมที่หมอเขาให้ไว้นะ
อ๋อทศพลไวแซด ครับ
จะให้เจ้าของเพิ่นไป
เอาเราก็ให้เจ้าของเก็บไว้
จะให้เพิ่นไปเก็บรักษาเอาเอง
อ๋อ
บางเทียลางเทียเพิ่นอยากขายอย่างนั้นเขาต้องการใบอันนี้ก็จะได้เอาให้เขาไปจริง
อ๋อเป็นหลักฐานไว้
จ้าลางเทียเพิ่นอยากขายมูลูกมูอย่างมันนะ
ครับ ตอนนี้มันพอได้ราคาเดิมไหมครับพี่ตอนนี้
จ้ะ บ่จะตอนนี้ราคาเดิมเป๊ะ
ราคาไม่ดี
จ้ะถึงว่า ไอ้ป้าเบิ่งข่าวเนาะ ว่าจีนซื้อ เวียดนามซื้อ
ครับ
ส่งออกได้วันละเป็นหมื่นตัว แต่ว่าพ่อค้ายังซื้อราคาเดิม
ราคาเก่า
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 ยังไม่ขยับจ้ะ
ครับ ถ้าขึ้นจริงเขาต้องซื้อเราแพงกว่านั้นเนาะ
แม่น บ่ขยับแม้แต่น้อยเดียวจ้ะ
ครับ
คิดว่า นี่จ้ะ นี่ รุ่นตัวนี้ นี่ ยังให้เรา 5,000 อยู่เลยนี่
โอ้ ตัวหนึ่งไม่กี่บาทนี่ครับ
จ้ะ นี่ รุ่นตัวแดงที่
ตัวผู้นี่ครับ
จ้ะ
หันตูดมานี่
เออ จ้ะ หันตูดมา
ไม่พอปีแล้วหรือพี่นี่ เกือบๆ ไหมนี่
มันได้ปีแล้วจ้ะ
โอ้
ปีกว่าแล้ว
ตัวหนึ่ง 5-6 พัน
จ้ะ แม่มันก็ตัวนั่นแหละนะ ตัวหน้าดำๆ ที่มันลอดค้างไปนะ ที่มันเงยหัวขึ้น
แล้วถ้าเทียบกับแต่ก่อนล่ะพี่ หมื่นกว่าไหม
แต่ก่อนมันก็ได้ 14,000 15,000 พู้นแล้ว
โอ้ ต่างกันหลายเนาะครับ
จ้ะ เนาะ หายไปซะเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ แล้วถ้าราคามันยังอย่างนี้อยู่นี่ คนฝากเราเลี้ยงพอจะพอเหลือไหมพี่
ไอ้พวกฝากเขาเลี้ยงนี่ถามว่า เนี่ย จังอีตัวนี่เนาะ ขายไปได้ 5,000 เนี่ย
ครับ
มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2,000 จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ตีไป
ก็ยังเหลืออยู่
ก็ยังเหลืออยู่
ครับ
แต่ว่ามันก็ ถ้าผู้ใดเขาบ่ท้อถอย ครับ มันก็มีโอกาส
แต่ถ้าเจ้าของถอดใจขายไปเลยก็ขาดทุนหลายไปเลย
จ้ะ ก็ขาดหลาย
อ๋อ
เอา อันตอนซื้อเนาะ คุณไปซื้อมาราคาเท่าไหร่เราไม่ได้รู้เนาะ
ครับ
เอามาฝากเราอย่างเงี้ย เกิดคุณซื้อมาแม่ละ 50,000 อย่างเงี้ย จะมาขาย 15,000 คุณจะขายมันก็เรื่องของคุณเนาะ
ครับ
จ้ะ
มันก็ขาดทุน 3-4 เท่าเลยเนาะ
จ้ะ อันนั้นก็ว่ากันไม่ได้เนาะ
แต่ถ้าเอาไว้มันให้ออกลูกมาก็ยังพอได้คืนเนาะ
จ้ะ มันอาจจะยังพอได้มีกู้วิกฤตคืนได้
ครับ เพราะว่าตอนซื้อตอนนั้นคืองวแพงเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ราคามันถูก
แต่ว่าป้าว่าถ้าเขาขนออกนอกประเทศมื้อละเป็นหมื่นๆ ตัวนี่ก็คิดว่าอนาคตปีหน้าก็อาจจะพอมีหวังจ้ะ
อ๋อ พอมีหวังนะครับ
จ้ะ เนาะ อาจจะดีด
ครับ
เพราะว่าวันละหมื่นเนาะ
ของมันเหลือน้อยนะครับเนาะ
ใช่ วันละหมื่นเนาะ มันก็หมดไปเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งมันกี่หมื่น เพราะว่านี่คิดแค่วันนะ
แค่วันเนาะ
เขาบอกว่าส่งออกวันละหมื่นตัวเนาะ
อ๋อ
เดือนหนึ่งมันไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
จ้ะ ที่มีโอกาสอยู่ป้าว่า ก็อดซาเลี้ยงมันไป
เพราะว่าหลายๆ คนที่เขาเลิกเลี้ยง เดี๋ยวคนมันเหลือน้อยมันก็ต้องแพงนะครับเนาะตามกลไกตลาด
จ้ะ ป้าเห็นว่า อันนี้มันเป็นนิสัยของคนไทยเนาะ ป้าคิดว่านะ
ครับ
ในทัศนคติส่วนตัวป้าเนี่ยว่า นิสัยของคนไทยน่ะ อันไหนแพงก็จะชอบทำสิ่งนั้น
ครับ
แต่ว่าตอนมันถูกๆ ไม่เอา
ไม่ได้อ่านอนาคตพูดง่ายๆ
ไม่ซื้อ
ครับ
ซื้อตอนมันแพง
แต่จริงๆ การเลี้ยงวัวเนี่ยจริงๆ ความถูกต้องคือต้องอ่านอนาคตเนาะ
จ้ะ มันต้องซื้อตอนมันถูกเนี่ย
ครับ เพราะว่าวัวมันเป็นปีกว่ามันจะได้ขายนะครับ
ใช่ ตอนเนี้ยถ้าผู้ใดมีกำลังซื้อนะ ซื้อไว้เถอะ เพราะว่า 100,000 เนี่ย ได้งัวเป็น 10 ตัวเนาะ
ครับ
ตีไปเลยแม่ละหมื่นหน่อยๆเงิน100,000อย่าไม่ได้ก็ได้6-7
ครับ
ตัวแล้ว
ถ้าเทียบก็เมื่อก่อนคนละเรื่องนะครับเนาะ
ไปคนละโลกเลยจ้ะ
ครับคนละโลกเลย
เมื่อก่อนเนี่ยคู่เดียวมันก็เป็นแสนแล้วเนาะ
ครับ แต่ตอนนี้คือ
ถ้าแม่ลูกสองแม่สองลูกก็4 ตัวเนาะ
ครับ
แม่ละ50,000ก็แสนเนาะ
ถ้าซื้อตอนนี้คือราคาถูกพอราคามันขึ้นมานี่คือกำไรเลยนะครับเนาะ
ใช่ นั่นแหละ
ครับเหมือนเก็งหุ้นนะเนาะ
จ้ะอันนี้สิ่งที่อยากบอก
ครับ
จะอยากฝากว่า อันตอนมันถูกถ้าเขามีเงินก็ซื้อเถอะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะไปรอซื้อตอนมันแพง แล้วจะคิดว่ามันจะแพงยิ่งขึ้นอันตรงนี้ป้าคิดว่ามันน่าจะผิด คงจะไม่ถูกเท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะว่า ปกติเนาะธรรมชาติของพ่อค้าเนาะเขาก็ต้องซื้อถูกขายแพงถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าคนไทยไม่อย่างนั้นค่ะ ซื้อแพงแต่ว่าขายทิ้ง
ก็เหมือนกับการปลูกอย่างปลูกมันปลูกข้าวโพดอันไหนเห็นราคาแพงก็อยากจะปลูกอะเนาะ
จ้ะพอเราปลูกแล้วมันก็ราคาตก
ราคาโตมันหลาย
จ้ะมันเปลี่ยนสั้น
โอ้กลไกการตลาดเนาะพี่เนาะ
นั่นล่ะ
ของมีน้อยมีมากเนาะ
จ้ะตรงนี้ขอฝากไว้จากน้อยนึงถ้าผู้ใดซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ใจง่ายๆไว้จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ถึกโอ้
ในความคิดของพี่ต้น
มันถึกได้มันก็ต้องแพงได้
ครับ เท่าที่พี่ต้นเลี้ยงมานานนี่น่าลงทุนไหมตอนนี้อ่านอนาคตเนี่ย
ถ้าว่าตอนนี้ป้าว่าคันเป็นป้ามีเงินป้าจะซื้ออยู่ได้
จะซื้ออยู่
แม่น
ครับ
ซื้ออยู่ เพราะว่าป้าว่ามันพอซื้อ
ยังไงก็ขึ้นแท้
เงิน 100,000ก็ได้งัวต้อง6-7 ตัวเนาะ
ครับ
ถ้าเรามีสัก200,000นี่ก็ได้10 กว่าตัวเป็นฝูงเลย
ครับ
ถึงบ้านเราไปจ้างเขาเลี้ยงก็ไม่น่ามีปัญหา
มันก็คุ้ม
ใช่เพราะว่ามันจำนวนมันเยอะ
ครับ
เอาถ้าเราซื้อแม่ลูกเอาไม่ซื้อแม่ลูกเนาะเขาเรียกว่างัวเดี่ยวเนาะซื้อแต่แม่มันอะ
ครับ
ถ้ารายละ15,000อย่างเงี้ย เงิน100,000ได้กี่ตัว
6 ตัวแหละครับเงินเหลืออีก
ใช่แล้วถ้าเราลงทุน200,000มันต้องได้12 ตัวถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันยังไม่หมดหรอก ไอ้ที่เงิน200,000น่ะ ก็ถือว่าเอามาจ้างเขาเลี้ยงซะอีตรงนั้น
เป็นเงินจ้างเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันกลัวจะหมดสัญญาจ้างที่เราเอาเงินก้อนนี้จ่ายมาเดี๋ยวมันก็ออกลูกมาอีกเนาะ
ระยะยาวยังไงก็ได้คืนเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับระยะยาวยังไงก็ได้คืน
จ้ะแต่ว่ามันต้องใจเย็นๆหน่อยนึง
ปัญหามีอะไรบ้างพี่ปัญหาช่วงนี้ มีปัญหาอะไรบ้างครับนอกจากว่า
ช่วงนี้ที่มันมีปัญหาคือคอกมันแฉะนี่แหละจ้ะ
คอกมันแฉะ
แมนแล้ววันยามเมื่อคืนก็ต้องลุกมาเบิ่งมันเรื่อยๆย่านมันทับหมูตัวน้อย
โอ้
แต่นี่ว่าถ้ามันแฉะไปกว่านี้ป้าต้องได้เอาหมูตัวน้อยมาไว้ข้างนอก
หัวน้อย เอาไว้ข้างนอก
จ้ะ
ครับ
คือให้แต่เมมันเข้าไป
โอ้นี่คือความลำบากของที่ว่าคอกมันแฉะ
แมนถ้า เขาไปปล่อยรวมกันไว้เสียถ้าเขาบ่ขยันเบิ่งจ้ะเวลามันนอนลงน่ะมันหมูตัวใหญ่มันจะทับตัวน้อยตาย
อ๋อปัญหา
จ้ะมื้อนี้อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะถ้าฝนตกอีกมื้อนี้คือตอนแลงป้าต้องปล่อยหมูทางนอกหมูน้อยไว้ทางนอก
ครับ
ให้มันเข้าไปแต่หมูแม่มัน
ต้องแยกเลย
จ้ะก็ปล่อยมันไว้เดิมเดินหมูนี่แหละ
ครับ
กะ
โอ้ไม่ใช่ง่ายเนอะกลางวันต้องเลี้ยง
จ้ะ เวลาที่มัน ถ้าเขาเคยเอาไว้ข้างนอกแล้วนะ เวลามันหิวแม่มันจะมายืนเอียบกับรั้วใช่จ้ะ
ครับ
แล้วลูกมันจะป้อนหัวเข้าไป
โอ้
กินนม
มันก็ลูกของมันเอาตัวรอดได้
จ้ะ มันเคยมัวมันนี่มันเคย
ครับ
เพราะว่าป้าฝึกมันท่านเด็
อืม
ถ้าเวลาคอกมันเปี้ยนเนี่ยมันก็จะ ลูกมันอยู่ทางนอกจะแม่มันอยู่ทางไหนแม่นบอก ถ้าเวลามันอยากให้ลูกมันกินนมเนี่ยมันก็จะมายืนให้ลำตัวมันขนานไปกับรั้วเนี่ย
ครับ
จ้ะแล้วลูกมันก็อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเอาหัวลอดไป
อ๋ออยู่ที่การฝึกด้วย
แมนลอดไปกินนมแม่มันมันก็บ่จำเป็นต้องเข้าไปหาแม่มัน
อ๋อ ครับ
จ้ะนี่แหละที่มันอัตราการตายของงัวป้ามันหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่ตายเนาะ
เพราะการจัดการ
จ้ะมันแข็งเนี่ย
ครับ การบริหารการจัดการ
จ้ะก็ต้องเฮ็ดจังสั้น มื้อนี้ก็ถ้าฝนตกอีกไม่น่าจะอยู่ได้หมูตัวน้อยๆ
พูดถึงเป็นคนรับเลี้ยงนี่คือกลางวันก็ต้องปล่อยเลี้ยงต้องดูกลางคืนก็ต้องดูอีก
เลี้ยงเบิดมือเบิดคืน
โอ้ไม่ใช่ง่ายเลยครับ
ขนาด แข็งขัน ช่วงฤดูหน้าฝนพายุเข้า ยิ่งต้องเลี้ยงทั้งกลางวันกลางคืนเนาะ
ครับ
ตอนคืนก็ต้องลุกมาดูเนี่ยมันจะทับกันตาย
ครับ
นอนก็ต้องเปลี่ยนกันนอน
โอ้ลำบากพอสมควรนี่ครับ
จ้าเพราะว่าแต่ว่าช่วงหน้าแล้งๆนี่มันไม่มีปัญหาเนาะคอกมันไม่แฉะ
อ๋อ
แล้วก็พอได้นอนหลับ
พอได้นอน
สบาย แต่ว่าถ้าหน้าฝนถ้านอนคนหนึ่งคนหนึ่งก็ต้องตื่น
พูดง่ายๆคือยังก็ขอเจ้าของกันเนาะครับเนาะ
จ้ะต้องลุกมาซองเรื่อยก็ของผู้ใดก็บ่อยากให้มันตายดอกเขาเลี้ยงมันแล้วนะ
ครับ เราก็รักมันเนาะ
แมนสงสารมัน
พี่น้อง FC โทรมาปรึกษาหลายไหมครับพี่ช่วงนี้
โทรมาเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อโทรมาเรื่อย
จ้ะเพิ่นก็ถามเรื่องราคางัวเป็นจังใดตอนนี้มันพอซื้อหรือมันจะต้องขายหรือไงเขาก็โทรมาถามเรื่อยจ้ะ
ๆครับ
ป้าก็แนะนำไปตามที่ทัศนคติของป้าเนาะ
อืม
จ้ะ ก็ให้คำแนะนำเพิ่นไปบางคนมันก็โทรว่า งัวมันป่วยเป็นจังซั่นจังซี่จะต้องทำยังไงเราก็แนะนำไปจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ถ้าฝนตก ถ้า บริเวณพื้นที่ใดฝนตกจ้ะอย่างที่มันเป็นหญ้าเขียวๆอ่อนๆใช่จ้ะ
ครับ อย่าอ่อนไหล
มันจะมีปัญหาคือท้องมันขึ้น
อ๋อท้องขึ้น
จ้ะ
มันดูยังไงพี่อาการไอ้ท้องขึ้นท้องอืด
ถ้าท้องขึ้นนี่คือ เราปล่อยออกไปจากคอกเนี่ยมันจะไม่ต้องกินหญ้าเนาะ
มันไม่กิน
มันจะไม่กินหญ้าแล้วท้องมันจะบวม
อ๋อ
เพราะว่ามัน หญ้าช่วงนี้ที่มันอ่อนๆอย่างนี้เนาะน้ำมันเยอะ
ครับ น้ำมาไหล
จ้ะ เราก็ต้องช่วยมันหน่อยนึง
ทำยังไงล่ะครับทีนี้
ถ้าเราสะดวก ที่จะกรอก ก็กรอกยาธาตุยา อะไรให้มันกินไป
อ๋อช่วยได้
จ้ะ เพราะว่ามันพอมันกรอกมันจะเลอไง
อ๋อส่วนมากหายไหมครับที่กรอกไปเนี่ย
หายจ้ะแต่ว่าถ้าบ่มียาธาตุก็ไม่ยากจ้ะเอาเป๊ปซี่ให้มันกิน
เป๊ปซี่ได้
ได้
อ๋อ
เอาตามน้ำหนักตัวเลยจ้ะถ้าหมู มีไงที่ก็ให้มันกินไปเลยลิตร ขวดลิตร
อ๋อขวดลิตรนี่ครับ
เขาเรียกลิตรครึ่งเหรอ
ลิตรกว่า 1.25 1.5 นี่ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละจ้ะ
อ๋อเองก็กรอกเลย
จะหาไปกินไปเลย
อ๋อมันช่วยให้เรือออกนี่ครับ
จ้าเดี๋ยวบโดนมันก็ยุบ
อ๋อแก๊สมันออก
ใช่เพราะมันเกิด
ครับ
เขาเรียกว่ามันเกิดแก๊สในกระเพาะเยอะ
ครับ
ท้องมันจะอืด
อ๋อทำให้มันเรือ
แต่ว่า ในบางตัวที่อาการไม่รุนแรงมันสามารถหายเองจ้ะ
ครับ
แต่บางตัวไม่หาย
บางตัวไม่หาย
อาจจะมันจะต้องเลี้ยวต่อกรณีเนาะ
มีกรอกแล้วไม่หายไหมครับ
ถ้ากรอกแล้วไม่หายต้องเจาะจ้ะ
ต้องเจาะ
จ้ะใช้เข็ม
พี่ต๊อดทำเองไหม
จ้ะเข็มยาวประมาณนิ้วมือเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ เราจะเจาะเข้าไปที่ซีบาบมันนะจ้ะ
สวาบมันนี่ครับ
เนี่ยตรงนี้ นี่จ้ะเจาะไปตรงนี้
อ๋อพี่ต๊อดแทงเข้าไปเลย
จ้ะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกข้างด้วยนะ
เอ้านี่ครับแทงข้างไหนครับข้างซ้ายข้างขวานี่
อัน
อย่างสมมุติผมมองอยู่ผมยืนอยู่ตูดมันนี่ครับเนี่ย ตูดนี่ต้องแทงฝั่งไหนครับถ้าผมยืนอยู่ตูดมันยังไง
เดี๋ยวนะคิดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ถูกต้องเนาะ ทางนู้นจ้ะ
ฝั่งขวา
ใช่
อ๋อถ้าเรายืนอยู่ตูดมันหันหน้าเข้าตูดมันคือจอบเราฝั่งขวา
จ้ะ ต้ องเจาะทางขวาเพราะว่า
ครับ
ทางด้านนี้มันจะเป็นน้ำจ้ะถ้าเขาเจาะตรงนี้น้ำจะไหล
อ๋อ ฝั่งนี้คือน้ำ
จ้ะน้ำมันจะไหลออกมากับรู
ฝั่งนู้นคือยาเนี่ยครับ
จ้ะมันจะมากับรูเข็ม
ครับ
จ้ะน้ำจะไหลเจาะบ่ได้ต้องเจาะทั้งพูด
เอาจ้อแล้วมันเป็นแผลมันเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ยเขาดึงเข็มออกมันก็หายแล้วจ้ะ
เอ้านี่ครับ
จ้า
เป็นแค่
อ๋อ
ห้อยเข็มน้อยเดียว
ครับคือเราแทงลงไปนี่เดี๋ยวมันมีไอ้เหมือนแก๊สมันออก
มันก็เหมือนเราฉีดยา จ้ะมันจะเป็นล้มเสียงล้มออกมาฟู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 
อ๋อ
พอเราคิดว่ามันยุบแล้วเราก็ถอดเข็มออก
ครับ
มันก็ปิดของมันไปเองจ้ะ
คนมาฝากพี่ต้นนี่คือประหยัดเงินได้หลายบาทเลยครับนั่น <laughs> ทำเองได้หลายอย่าง
จ้ะก็บ่ต้องได้เอิ้นหมอถ้ามันบ่หนักหนาสาหัสดี
ครับ
ก็บ่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
พอได้ช่วยกันนะครับเนาะ
แมน
ตามราคาช่วงนี้มันก็ต่ำๆเนาะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนาะ
โอ้ยตอนนี้เขาเรียกกันละราคาอะไรวะรากหญ้าเนาะ
รากหญ้า
ยังไม่ถึงต้นหญ้าหรอก
<laughs> รากหญ้าเลี่ยเลย
ราคาเนี่ยรากหญ้าเสียเหลือเกิน
แล้วน่องวัวได้เดี๋ยวไหมครับวัวมันคลอดได้หลายนี่ทันไหม
เอ้าได้จะได้เอาไปแจกเพื่อนหลายคนแล้ว
โอ้แจกนี่ครับ
จ้ะ
เอาพี่ต้นไม่ได้ขายใช่ไหมครับหรือส่วนมากจะแจกคนเขาหิวก็ให้เขาเลย
จ้ะแจกเข้าไป
อ๋อ
กะป้าปกติแล้วป้าจะไม่ค่อยได้ขายดอกจ้ะ
ครับ
ป้าจะผู้ใดเขาอยากป้าก็แจกเข้าไป
อ๋อครับ
จ้ะมันเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะเนาะ
อาศัยกันไป
จ้ะบางที เราไปเลี้ยง วัวอยู่ทุ่งเนี่ยเขาขึ้นรถไปตามเนาะโอ้ไล่ไปเลี้ยงอยู่น้ำวะนะ หญ้ายางงามเลย
อ๋อ
ไปเลี้ยงให้แน่
ครับ
จ้ะเพิ่นก็ไปเอิ้นไปเลี้ยงจ้ะ
ก็ถือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
จ้ะถ้อยทีถ้อยอาศัย
ครับแล้วอย่างขี้งัวล่ะครับอย่างขี้งัวล่ะถ้ามันมีล่ะ
อันจริงว่า ตั้งแต่มาอยู่นี่แถวนาแล้วรอนี่เพิ่นมาขอไปหลายแล้วจ้ะ
โอ้ให้
จ้ะบอกว่าไปเลย
อ๋อ
จ้ะไม่หวง
ก็ไม่ได้ขาย
มี จ้ะมีเวลามากวดเอาไปเลย
ครับ
เอาไปใส่ไร่ใส่นาหรือใส่ต้นไม้ต้นอะไรก็แล้วแต่
ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
จ้าแล้วเวลาย้ำเนี่ยเขาก็ไปเลี้ยงวัวนาเพิ่นเนาะ
อ๋อครับ
ปกตินะอย่างเมื่อก่อนนะมันจะมีวัวฝูงหนึ่งอยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าวัวเขาไม่เยอะเนาะ อันนั้นน่ะ บ่อเขาก็จะไม่ยอมให้ลงนะ
เอ้านี่ครับ
จ้ะ
โอ้ลงไม่ได้เขาไม่ให้ลง
ลงไม่ได้เขาไม่ให้ลง
เอาอย่างพี่ต้นมาอยู่เหรอ
เขาให้ลงจ้ะ
โอ้พอเรา
บอกใครไม่ได้ว่าเขาบอกว่าลงไปเลย
ครับ
จ้ะมันก็สองมาตรฐานเนาะ
โอ้เราใจดีนะเขาก็ช่วยเรา
จ้ะ
อ๋อ
บางทีเราไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นบ่อใครเนาะเพราะเราไม่เคยอยู่ในพื้นที่นี้
ครับ
เราก็ไล่เอาไว้เนาะไม่ให้ลงบ่อเขา
ครับ
จะให้พยายามให้มันลงแต่ห้วยที่มันเป็นของหลวงนะเนาะ
อ๋อ
เขาไปเจอเราเนี่ยโอ้ยป้าปล่อยกินเลยจ้าปล่อยกินเลย
เขาไม่หวง
จ้ะเขาไม่หวง
ครับ
จ้ะเราก็ได้ปล่อยเนาะ
อื
จ้ะป้าก็คิดว่ามันเป็นน้ำใจอ่ะ
น้ำใจนะครับเนาะ
จ้ะป้าก็เลยบ่หวนแต่ที่ได้แต่ที่ขายดอกจ้ะ
ครับ
ขี้งัวคือกันผู้ใดเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นไป
แจกกันปันกันไปครับ
จ้ะแบ่งกันไปยามนั้นก็ได้ไปเลี้ยงงัวนาเพิ่น
ครับ
ฮอดแล้วเที่ยวเฮาบ่ได้ไปนาเพิ่นจะเที่ยวฮอดเพิ่นขี่รถมาเอิ้นฮอดประตู
โอ้มาตามเลย
จ้ะไปตามเอาไปเลี้ยงให้แน่
อ๋อ
เอาไปเลี้ยงให้แน่เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะไถ
ครับ
อยากให้หญ้ามันเบิด
อ๋อ
กะเพิ่นก็ขี่รถมาเอิ้น
ครับแต่ตรงนี้คือดูแล้วดีกว่าแถวที่อยู่เดิมนะครับเนาะ
โอ้ยหญ้าดีกว่าเยอะแยะจ้ะ
งัวมันใสขึ้นแป๊บเดียวครับ
จ้ะแล้วก็ ที่เลี้ยงมันก็หลายจ้ะเนี่ยเวลาหน้าฝนที่เขาเฮ็ดนาก็เลี้ยงน้ำเนี่ยจ้ะ
ครับ
เนี่ย
โคกมันหลาย
จ้ะโคกกว้างๆเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็มีอีกโคกนึงเข้าไปทั้งหมด ไล่ตามทางเส้นนั้นไปแล้วก็เลี้ยวแวบเป็น
ครับ
อันนั้นเขาว่ามีอยู่500กว่าให้จ้ะ
โอ้500กว่าไร่
จ้ะโคกกว้างอยู่ แล้วมันมีว่าแค่สองฝูงเนาะ
พี่น้อง FC ที่ฝากงัวไว้ก็สบายใจได้กว่าเดิมนะครับเนาะ
จ้ะคือที่บ่ตายดอกเบิงสงอ่ะ
<laughs> โอ้ขนาด
เลี้ยงที่อดหญ้าตายนี่คือที่บ่ทันตายดอก
ครับของพี่ต๊อดขนาดไม่ได้กินฟางเนาะไม่มีฟาง
จะ บ่ได้กินหยังจ้ะแล้ว
ครับ
มันก็ปล่อยสวยซุมื้อเลยป้าบ่ได้ปล่อยแต่เช้าดิ5 โมงนี่เป็นที่ตั้ง
อ๋อ
จ้ะ5 โมงเช้าป้าจังปล่อย
ครับปล่อยไปมันก็มันรู้เวลา
จ้ะพอป้าเปิดประตูมันก็จะไปพุ่นแหละดิ้ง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 พุ่น
ครับ
ขวมทางไปพุ่น
อ๋อ
ก็ลงไปแต่ว่ามันก็โหเวลากลับอีกนะ พอ5:30มันก็กลับ
ครับ
ไม่ต้องได้ไล่มันหรอก มันก็
รู้เวลา
จ้ะมันก็ชักแถวขึ้นโน้นลิฟต์มันก็มาบ้าน
อ๋อประมาณ 6-7 ชั่วโมงที่เราปล่อยไปเลี้ยง
แมนก็เท่านั้นจ้ะ
ครับ ถ้าเราปล่อยไว้นี่มันจะห่วงเดินไหมครับ
มันเดินนะดิ
โอ้ปัญหามันอยู่งี้
จ้ะมันไม่ได้ตั้งใจกินจ้ะ
ครับ
ถ้าน้องเด เมื่อกี้นี้น้องเดหลงทางไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เห็นวัวฝูงที่อยู่
ข้างหน้า
ข้างนั้นไหม
ครับ
ก็นั่นแหละวัวที่อยู่พื้นที่นี่ประจำ
อ๋อ
ก็เห็นไหมล่ะมันอ้วนเกินงัวพี่ไหมล่ะ
ไม่ได้อ้วนเกินครับโอ้แกปล่อยแต่เช้าได้ครับนั่น
จ้า ปล่อยแต่เช้า
2-3 โมงแกปล่อยแล้วนะ
ใช่เข้าคอกก็พร้อมกัน
เอ้าเหรอครับ
แต่ว่าเห็นไหมล่ะ
เห็นแต่มันเดินไปเดินมาอยู่
ก็ดูสภาพสิ นั่นแหละจ้ะ
มันไม่ค่อยก้ม
สภาพมันก็ไม่ต่างกันเนาะ
<laughs> อ๋อ
ก็บอกว่าพ่อเอ้ย แกก็แก่แล้วเนาะมันเหนื่อยเปล่าหรือเปล่าที่ปล่อยแต่เช้าเนี่ย
ครับ
แกว่ามันร้องแต่พ่อแกไม่ได้ฝึกมันเนาะ
เออใช่ใช่นะครับเนาะ
หมูนี้มันร้องไหมล่ะ
เมื่อมันก็อยู่มันใช่นะครับเนาะ
มันก็นิ่งเฉยเนาะ
ครับ
ตราบใดถ้าไม่เห็นป้าใส่งอบมา เปิดประตูมันก็ไม่ลุกเนาะ
อ๋อ
มันก็นอนของมันอยู่เงี้ย
ครับ
เฉย
แล้วถ้าพี่น้อง FC จะฝากไหวไหมครับตอนนี้ไหวไหม
โอ้คือจะบ่ไหวจ้ะ
<laughs> พอก่อนเนาะ
จะบ่ไหวดอกอายุก็เป็นอุปสรรคนำ
ครับแล้วมีตัวขายนะไม่มีพี่น้อง
จ้ะ
FC คนไหนจะขายไหมครับคนที่เขาฝากหรือว่าของพี่ต้นเองเนี่ยครับ
ช่วงนี้ยังบ่ทันมีตัวขายดอกจ้ะ
ยังไม่มี
จ้ะ
ถ้าใครอยากได้อยากฝากก็ค่อยโทรหากันเนาะ
จ้ะ
ซื้อแล้วฝากเลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
จ้ะถ้าอีแบบสั้นถ้าจำนวนมันอยู่ซ้ำเก่านี่ก็อาจจะไหว
ครับเพื่อ
<laughs> แต่ว่าถ้าจำนวนมันเพิ่มขึ้นคงไม่ไหว
ผมก็เลยถามเผื่อบางคนที่เขาเคยคอมเมนต์ถาม
จ้ะ
ถ้าซื้อแล้วฝากเลี้ยงเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้แต่ก็ว่าที่บ่ไหวถ้าเที่ยเดียวมันก็จะบ่ถึกเนาะ อันมือนั้นเขาเอามาฝากตัวนึงก็อยู่ใส่มาเขามีตัวเดียว
อ๋อมีตัวเดียว
จะมีตัวเดียวอันที่แรกเขาก็มีแม่ลูกอะเนาะ ก็ให้คนเฒ่าเลี้ยง บัดนี้คนเฒ่าเลี้ยงบ่ได้จ้ะ
อ๋อ
ไปบ่ไหว เพราะว่าเราก็จูงงัวสองแม่ลูกนี่แหละไปเลี้ยง
ครับ
บัดนี้จากว่างัวมันตื่นหยังบ่ฮู้ แล้วเชือกมันพันขาเราจ้ะ
เอ้า
แล้วเราล้มไง
ครับ
งัวมันกระชาก เราจูงเชือก
โอ้ เจ็บหลายไหมครับทีนี้
ก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ ตอนนี้ยังไม่ออกจ้ะ
โอ้โห
ว่าหัวเข่าหลุด
โอ้ ต้องให้คอยระวังเนาะครับเนาะ
จ้ะ เพราะว่าอันเวลาเขาจูงงัวน่ะ พยายามอย่าให้เชือกมันพันแข้งพันขาเขาจ้ะ
ครับ
หรืออย่าเอาพันมือเป็นอันเด็ดขาด
อ๋อ มันดึงเราไปเลยทีนี้
จ้ะ ถ้ามันตื่นแล้วมันดึงบ่อยู่จ้ะ คือปล่อยมันไป
อ๋อ
ถ้าเขาเอาพันไว้เดี๋ยวมันก็จะชาก มือ ครับ เขาจะขาด
เดี๋ยวพี่น้องไม่รู้นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ อันตรงนี้อยากให้ความรู้หน่อยนึง ถ้าผู้ใดจูงงัวเลี้ยงเนี่ย หนึ่ง อย่าเอาเชือกพันตามร่างกายเราเป็นอันเด็ดขาด
ครับ
ถ้ามันตื่นคือปล่อยมันแล่นไปเลย
ครับ
จั่งค่อยไปนำจับเอา เพราะว่าถ้าปกตินะ ถ้าวัวมันตกใจเนี่ย ดึงยังไงก็ไม่อยู่
อันตราย
แม่น อันตรายแก่ตัวเขา จ้ะ เรายังบ่ทันได้ออกโรงพยาบาลเลยว่าหัวเข่าเราหลุด
โอ้
เพราะว่ามันเหมือนกับแกจะเอาเท้าเหยียบเชือกวัวไว้ให้มันกินหญ้าได้ไงไม่รู้นะ
อ๋อ ครับ
จ้ะ แต่ว่าทีนี้มันอาจจะพันขาแก
ครับ
พอมันตื่นแล้วมันกระชากไป
ไปเลยทีนี้
เนี่ย ตรงเนี้ยมันหลุด เพราะมันโดนแรงกระชากไง
ครับ
จ้ะ
โอ้ อันตรายนะครับเนาะ
จ้ะ อันตรายเหมือนกัน เพราะว่างัวเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ
ครับ
มันแข็งแรงกว่าเราตั้งเยอะ
ถ้าพี่น้องติดขัดนี่โทรมาปรึกษาพี่ต๊อดได้นะครับเนาะ
ได้ จะให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเวลาโทรมาถ้าป้าบ่รับก็จะฟ้าวเครียด
ครับ
เพราะว่าฝนอาจจะตก
ครับ
จ้ะ ป้าขย้านฟ้าอันบึ้มเนาะ
ช่วงนี้มีฝนเนาะ
แม่น ก็เลย
ครับ มีฝน
ก็บ่รับ จะก็พยายามโทรเรื่อยๆ จ้ะ
แต่พี่น้องที่ฝากงัวไว้นี่ก็คือให้สบายใจได้ในป้อหนึ่งคือมันอ้วนกว่าเดิมนะครับเนาะ
จ้ะ มันก็อ้วนพีกว่าเก่าตั้งหลายอยู่
ครับ มันอ้วนกว่าเดิม มันดูดีกว่าเดิม ผมมาเห็นผมจัง โอ้ แถวนี้ดีเด้ครับว่ะ โอ้ เดี๋ยวผมขึ้นนิดเดียวครับ นะครับ มันชึงฟื้นตัวหลายนะครับเนาะ
จ้า นี่
ครับ
นี่มันแฉะเนี่ย ฝนมันตกใส่มัน
มันชึงฟื้นตัวหลายดีกว่าเดิม แล้วก็ลูกงัวออกมาหลายกว่าเดิม
จ้ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ต๊อดมากครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาขอความรู้ให้พี่น้องใหม่
จ้า
พี่น้อง FC บางคนคิดถึง ไม่ได้มานาน
ก็พอดีละ อันเพิ่นโทรมาถามป้าดูว่า โอ๊ย ป้ามันได้เฮ็ดคลิปใหม่เบิ่งแน่ บอกว่า โอ้ น้องมันบ่ว่าง
ครับ โอ้ ป่วยครับ ป่วย จ้ะ ไม่ว่าง โอ้ เกือบตาย จ้ะ โอเคครับพี่ต๊อดครับ จ้ะ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้ะ